อันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงอุปกรณ์ที่จะใช้ในการ ทำเซตที่ให้น้ำไก่แบบง่ายๆนะครับ ที่ให้น้ำไก่เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือมันจะสามารถที่จะให้น้ำ ไก่ไม่ว่าจะเป็นลูกไก่หรือว่าเป็นไก่หนุ่มไก่แก่อะไรเงี้ยนะครับได้ต่อเนื่อง นะทำความสะอาดง่าย นะครับ น้ำไก่ก็จะได้กินน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ ค่อนข้างตลอดก็จะลดความเสี่ยง สำหรับพวกโรคภัยไข้เจ็บ หรือแม้กระทั่งลูกไก่ที่จะจมน้ำตายนะผมเคย ผมเคยใช้ ที่ให้น้ำไก่แบบเนี้ยนะครับเนี่ยไอ้แบบเนี้ย ปรากฏว่าลูกไก่มันหล่นลงไปตายตรงเนี้ย มันแบบไม่ฉลาดเลยนะครับแต่ก็ตายจริงๆมีตายไปหลายตัวนะครับทั้งทั้งที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง กล่องอนุบาลของผมเนี่ยใส่แค่ประมาณไม่เกินสิบตัวมันก็ยังหล่นลงไปตายได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ให้น้ำไก่ตัวนี้เนี่ย ก็จะ ไม่ตายนะครับมันตื้นๆก็จะกินสะอาดเวลาทำความสะอาดเราก็แค่เช็ดทำความสะอาดตรงนี้ปุ๊บ ไก่ลูกไก่ก็จะกินน้ำสะอาดที่ไหลออกมาตรงนี้อ่าได้ที่ตลอดเวลานะครับต่อเนื่องครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับสำหรับการทำเซตที่ให้น้ำไก่เนี่ยก็จะมี ถ้วย ที่ให้น้ำไก่ นะขนาด สำหรับสายยางขนาดเก้ามิลนะครับหรือว่าสามหุน จำนวนสี่อัน นะครับตัวถ้วยเนี่ยก็จะประกอบด้วยตัวหมุนตรงนี้ข้างบนเนี่ย ก็จะเป็น ตัวปรับระดับน้ำนะครับตัวปรับระดับน้ำว่าจะให้น้ำมากหรือน้ำน้อยเดี๋ยวผมจะสาธิตใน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 ช่วงท้ายๆคลิปนะครับสำหรับการใช้นะครับแล้วก็จะมีตัว น็อตพลาสติกตัวผู้นะครับสำหรับจิ้ม เข้าไปนี้นะแล้วก็มาล็อกกับตัว ตัวตะแกรงตรงนี้นะครับ มันก็จะมีมี เหล็กตรงนี้ อ่าขาออกมาเพื่อล็อกปุ๊บนะ สามารถเหน็บเข้ากับตะแกรงอย่างนี้ได้เลย ปึ๊บแล้วก็จะมีตัวเมียนะครับแบบนี้ อ่า หมุนหมุนสำหรับหมุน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 เข้าไป เพื่อล็อก ล็อกให้อยู่ มันก็จะแน่นอยู่เป็นล็อกของมันเลยนะครับ นะครับผมขอ หมุนก่อน อุปกรณ์ถัดไปก็จะเป็นสายยางนะครับ สายยางเนี่ยก็ขนาดสามหุน หรือว่าเก้ามิลลิเมตรนะครับเป็นสายยางเฉพาะสำหรับการเสียบเข้าสู่ไอตัวที่ให้น้ำไก่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมุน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 เสียบเข้าไปอ่านะครับ อุปกรณ์ถัดไปก็จะเป็นก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำเนี่ยใช้สำหรับ ต่อน้ำออกจากแหล่งน้ำของเราอะนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นสี่หุนก็คือก๊อกท่อประปาทั่วๆไปออกมาเป็นสามหุนเพื่อที่จะทดให้มันเล็กลงเพื่อที่ให้เข้ากับตัวสายยางสามหุน ของเราที่สำหรับเซตให้น้ำไก่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งซึ่งซึ่งผมอ่า ก็จะใช้ตัวเนี้ยครับ ตัวถัง ถังเนี่ยก็หาซื้อได้ทั่วไปนะฮะอันนี้ผมตัวอย่างตัวนี้เป็นมาซื้อจากร้านยี่สิบบาทแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่าบางทีผมก็มีการใช้ถังสีดำสำหรับ ที่ใช้เก็บน้ำพวกสามสิบสามลิตรหกสิบหกลิตรก็ยังไงเดี๋ยวอ่าผมจะ มีคลิปสำหรับ สอนวิธีการทำแบบง่ายๆเพราะผมผมก็จะใช้ตัวบัตรกรีเจาะรูนะครับเพื่อจะฝังตัวนี้เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ใช้บัตรกรี ในการ เจาะรู นะครับ ผมเอาตัว เนี่ยนะครับมาทาบ นะครับทาบแล้วก็ขีดเส้นเสร็จแล้วก็ บัตรกรีต้องระวังอย่าให้มันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่บัตรกรีเพื่อที่จะ ใส่ท่อเข้าไปตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับก็ทะลุแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะทำการ แต่งขอบตรงนี้นะครับให้มัน ให้มันกลมให้มันเรียบนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทำใช้ตัวนะฮะเกลียว เกลียวนอกนะครับเกลียวนอกแบบนี้ นะครับ ล็อกด้านในนะครับ ตัว ที่เจาะเข้าไปก็จะต้องเป็นเกลียวในแบบนี้นะครับมันก็จะเข้าไปล็อกกันพอดี ส่วนผมผมใส่ตัวโอริง ยางตรงนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ผมก็เทสน้ำแล้วนะครับนี่ก็คือ นี่นะครับเทส น้ำไม่มี ไม่รั่วไม่ซึมนะครับอันนี้พอดีทำพร้อมกันสองอันตัวนี้นี่ผมเจาะทิ้งไว้ เพื่อ เอ่อจะเอาไว้ ทำตัวลูกลอย เนี่ยนะครับอ่าผมก็ทำการ ติดตั้งนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวถ้วยน้ำไก่ถ้วยให้น้ำไก่สี่ สี่ชิ้นนะครับก็คือ เอ่อ เราเอาตัวถ้วยน้ำไก่เข้าล็อกกับตรงตะแกรงแล้วก็ใช้ตัวผู้ตัวเมียล็อกแล้วใช้สายยางขนาด สามหุนเนี่ยต่อเชื่อมเชื่อมเชื่อมต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองเอาไปต่อเข้ากับระบบ อ่ากับตัวถังน้ำยี่สิบบาทที่ผมได้อ่าเอาให้ดูในตอนต้นนะครับแล้วดูซิว่าไก่เขาจะกินไหม เนี่ยนะครับอ่า หลังจากที่เราต่อเข้าไปเข้าสู่ระบบ ของมันเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ตัว ข้อต่อเกลียว เกลียวใน นะครับสำหรับล็อกแล้วก็ใช้ยาง ยางอ่ายางในรถยนต์เก่านะฮะแทนโอลิง ตัดมันเข้าไปนี่ก็ เชื่อมกับสายยางขนาด สาม สามหุนนะครับ ก็ต่อเชื่อมนี่ก็ต่อเชื่อมมา หลายระบบ นี่ก็เอามานะครับเนี่ยเราก็ปรับระดับน้ำ ตัว <laughs> ไก่ก็มากินกันนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายค่อนข้างสะดวกนะครับทำความสะอาดง่ายไม่ต้องกลัวว่า ลูกไก่เนี่ยจะ จมน้ำตายหรือว่าน้ำจะสกปรกนะครับ นะครับก็ใช้ได้ดีผมก็มีการนำมาปรับใช้ นะครับตาม กรงต่างๆนะฮะติดตั้งง่ายได้นะครับ จะทำให้ไก่ ลูกไก่ดำหรือว่าไก่ดำเนี่ยของผมจะเป็นไก่ดำอินโดนะครับ ก็สามารถที่จะกินน้ำสะอาดเนี่ยครับกินน้ำนี่ก็ขึ้นมาฟักไข่นะครับได้อย่างง่ายดาย แต่ก็สะดวกนะไม่ต้องมานั่งคอยล้างที่ใครที่ประสบปัญหา การ ต้องมานั่งล้าง ไอ้กระปุกให้น้ำไก่ทุกวันนะครับดูไก่เยอะขนาดนี้นี่ ล้างทุกวันก็ไม่ไหวครับเหนื่อยอะล้างทีเป็นชั่วโมงเพราะว่าถ้าเราไม่ล้างเนี่ยไก่ก็จะไม่ได้กินน้ำที่สะอาดนะครับ นี่ก็ถือว่าสามารถลดเวลา ในการ เลี้ยงไก่ไปได้เยอะนะครับ นอกเหนือจากไอ้ระบบ standalone นะครับที่เราเติมเทน้ำเข้าไปทางนี้ด้วยอัตโนมือของเรานะครับ แค่เติมน้ำให้ให้มันมากกว่าระดับนี้ปุ๊บน้ำมันก็จะไหลไปตามระบบนี้นะครับผมก็จะพาไปดู ตัวที่เป็นผมทำเป็นระบบออโต้นะง่ายๆให้ดูโดยการใช้ลูกลอยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการนำ ตัวลูกลอยนะสำหรับเครื่องกรองน้ำเนี่ยมา adapt ใช้เข้าสู่ไอ้ระบบ standalone ของเราที่เราออกแบบมาเนี่ยวิ่งเข้าสู่ไอ้ตัวชุดให้น้ำไก่เนี่ยนะครับ ก็คือเราทำการต่อลูกลอย เครื่องกรองน้ำเข้ากับ ท่อประปาเลยนะครับ ก็มี ตัว วาล์วนะฮะ ปิด เอาไว้เฉยๆสำหรับเวลาที่เราจะล้าง service อะไรเงี้ยครับแต่น้ำเนี่ยก็จะเติมเข้ามาตรงนี้พอลูกลอยมันน้ำมันขาดน้ำมันก็จะเข้าพอลูกลอยมันตัดมันมันมันอ่าน้ำมันเต็มลูกลอยมันตัด น้ำก็จะหยุดเราจะผสมพวกเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงตัว บี สิบสอง หรือจะเป็นไคโตซานหรือจะเป็นอะไรก็แต่ก็สามารถผสมเข้าลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีฝาปิดนะครับ นี่ก็เป็นการ ปรับให้มันสะดวกยิ่งขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าแค่นี้ ผมก็แค่ make sure ว่าน้ำมันเดินเข้าระบบนะครับ แล้วก็ ตัว น้ำไม่รั่ว น้ำเข้าระบบ น้ำไม่หยดล้นถัง ไม่ไม่หยดล้นตัว ที่ให้น้ำ แดงเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ระบบ ให้น้ำไก่ที่ผมเอามาปรับ ประยุกต์เข้ากับ กรงธรรมชาติที่เป็นสวน หน้าบ้านนะครับ รวมถึงต่อระบบอัตโนมัติลูกลอย เข้าด้วยนะครับ ทำให้ผมไม่จำเป็นต้องเข้าไปบ่อยๆ ไก่ก็มีความสุขนะครับ เราไม่ได้ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมาก แล้วมันก็ให้ไข่กับเรานะฮะทุกตัว วันละใบเนี่ยฮะในในนี้สองสองใบเนี่ยอาจจะเจอไข่อยู่ ผมไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ ยังไงก็ จบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็วิธีการ ติดตั้ง setup ระบบให้น้ำไก่ถ้วยแดง นะแบบง่ายๆนะครับ จะใช้วิธีแบบ อัตโนมือก็คือเติมน้ำเอาหรือว่า จะเป็นการต่อเข้าลูกลอยเพื่อใช้ระบบอัตโนมัติ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมจะเลือกเอาไปใช้นะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆจากคิดดีฟาร์ม ก็อย่าลืมตามไปกดไลค์กดแชร์คิดดีฟาร์มนะครับ ส่วน Youtube ก็เป็นคิดดีฟาร์ม Channel ขอบคุณครับ